สวัสดีค่ะ อาจารย์แหม่มรหัสจักรวาลนะคะ จริงๆศาสตร์ที่อาจารย์ชำนาญเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของโหราศาสตร์ไทยแล้วก็โหราศาสตร์พม่านะคะ แต่เนื่องจากว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเราจะเอาโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์พม่ามาโชว์มันก็อาจจะดูมากมายแล้วก็เยอะแยะ แต่วันนี้มีภูมิใจนำเสนอนะคะ มีศาสตร์ใหม่นะคะ มันอาจจะไม่ใหม่มาก แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีคนใช้ เนื่องจากว่าเป็นเรื่องของการพยากรณ์ในเรื่องทักษะมหายุคนะคะ เราก็จะใช้อุปกรณ์เสริมโดยการที่เขาเรียกว่าเป็นไม้ตะเกียบนะคะ ไม้ตะเกียบเนี่ยเรามีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าไม้เทวดานะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นไม้ที่ส่งมาจากสวรรค์ พลังของไม้จะอยู่ที่ความมั่นใจของนักพยากรณ์นะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของผู้ที่มารับคำพยากรณ์ แต่ไม้เทวดาเนี่ยเราจะใช้ตัวเดียวไม่ได้ เนื่องจากว่าเราต้องมีเรื่องของดวงเทวดามาช่วย อันนี้เป็นดวงเทวดารายวัน ซึ่งเราผูกดวงเป็นรายวันนะคะ การผูกดวงเป็นรายวันแล้วใช้พยากรณ์ร่วมกับไม้ ซึ่ง คนที่มารับคำพยากรณ์จะต้องเป็นคนจับ ในไม้เนี่ยเราจะมีเขาเรียกว่าเรือนคาถานะคะ เอาไว้มาบวกกับเรื่องของดวงเทวดาดวงนี้ จะออกมาเป็นคำพยากรณ์ที่เขาเรียกว่าไม่ต้องบอกว่าค่อนข้างแม่นยำนะคะ แม่นยำใช้ได้เทียบกับดวงไทยหรือโหราศาสตร์พม่าได้เลยค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีไพ่นะคะ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าไพ่ ออราเคิลซึ่งเป็นไพ่ที่จากดวงจิต คนที่มารับคำพยากรณ์จะเป็นคนจับไพ่ขึ้นมา แล้วอาจารย์จะเป็นคนเขาเรียกอ่านคำพยากรณ์ ซึ่งจะบอกได้ถึงอดีต ปัจจุบัน และก็อนาคต และก็จะบอกเรื่องของ